ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม วันนี้จะมาเก็บบรรยากาศ เมื่อวาน สูบสระน้ำครับผมก็เลย วันนี้อยากจะมาเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันว่า เราเอาปลาไปขายก็ได้เยอะอยู่ครับผมแต่ก็ที่ยังมีก็เหลือเยอะครับผม เหลือประมาณครึ่งต่อครึ่งครับผม แล้วก็จะเก็บไว้ก่อนครับผม ถึงยังไงก็ ยัง ห่วงห้ามนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้จับเอาไปทั้งหมดครับผม ถ้าใครมาเห็นก็คิดว่าเขาสูบแล้วมาจับได้แต่ คงไม่ได้นะครับบอกเขาบอกไว้ก่อนว่ายังไม่ได้นะครับคือไม่ใช่อะไรครับ คือปลาเราก็ไว้ครึ่งต่อครึ่งครับผม เดี๋ยวจะพามาดูมาชมครับ ครับผมครับดูครับขนาด นี่ขนาด จับ ไปขายตั้งเยอะนะครับ แต่ที่เหลือก็มียังมีเยอะอยู่ครับผมนะ ดูครับไม่ใช่ธรรมดาครับ มีทั้งปลาตัวใหญ่และก็ปลาตัวเล็กก็ยังอยู่เยอะครับผม ก็เลยอยากจะบอกคนที่อยู่บริเวณนี้นะครับคือ คือเราไม่ได้ปล่อยนะครับ ดูดูธงเอาไว้นะครับ ถ้าใครคิด จะมาจับหรือจะมาทำอะไรก็ให้ดูธงก่อนนะครับคือ เขาห่วงห้ามอยู่ครับผม เพื่อไม่ให้มี ปัญหากันครับผม ก็เลยอยากจะบอกทุกคนให้ดูก่อนที่จะมา จะมาทำอะไร ปลาใน ในสระ หรือคลองอันเล็กๆนี้ครับผม ดูครับปลาก็ อยู่เยอะครับผม คือเราไม่ได้จับทั้งหมดครับผม เพื่อเก็บเอาไว้ก่อนครับ วันนี้ก็เลยอยากจะเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูกันครับผม เมื่อวานที่มาสูบก็ ไม่ได้ทำเหมือนแต่ก่อนนะครับ คือแต่ก่อนปีก่อนๆคือ ผม มาสูบสูบเสร็จก็พากัน ย่างกินแล้วแต่ใครอยากจะกินอยากจะทำอะไรก็ตามสบายเลยครับ พอที่เหลือก็เอาไปแจก ชาวบ้านที่รู้จักกันเป็นบางส่วนครับผม แต่ปีนี้เราก็เลยมาคิดใหม่ คิดเปลี่ยนใหม่ครับผม ที่คิดเปลี่ยนใหม่ไม่ใช่อะไรครับ คือ เราเคยทำทุกอย่างทำในสิ่งที่ดีครับ แต่ผล ตอบแทนก็คือมันไม่ใช่ครับผม คือไม่อยาก ให้ทุกคนเอา สิ่งอะไร ที่มีค่ามาตอบแทนครับผม ขอแค่มีน้ำใจให้กันก็พอแล้วครับผม แต่สิ่งที่เราให้มันคนละอย่างกันครับผม ที่พูดมาไม่ใช่อะไรครับ คือ ทำดีแต่ผลสุดท้าย คนที่เราทำกลับไม่เห็นคุณค่าของเรา คราวนี้เราก็เลยต้อง ทำแบบใหม่ครับผมก็เลย สูบเสร็จก็ให้แต่คนที่มาช่วยจับได้กินได้อะไรกันครับผม หรือคนที่เห็นแล้วก็ได้มาหาก็ได้กินครับผม ส่วนที่เหลือก็จะเอาไปขายครับผม เอาไปขายทั้งหมดครับ ไม่ได้แบ่งใครเหมือนปีก่อนๆนะครับ เคยทำในสิ่งที่ดีมาก่อน แต่ มันดูแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นครับผมก็เลยอยากจะเปลี่ยน แบบใหม่ๆ เอาไปขายเอาเงินมา บำรุงแล้วก็บริหารใหม่ดีกว่า เพื่อจะได้ค่าน้ำมงน้ำมันที่เสียไป ค่าน้ำ ดื่มน้ำอัดลมอะไรที่ได้ ออกทุนไปครับผม ตอนนี้ปลาก็เลยยังมีเรือเยอะครับผมก็เลย อยากจะมาเก็บ บรรยากาศแล้วก็ถ่ายคลิปให้ คนที่อยู่แถวแถวบริเวณนี้อาจได้เห็นครับผมเพื่อบางทีเขาคิดว่า สระนี้เขาสูบแล้วก็มาจับได้แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่นะครับ เรื่องของเรื่องก็คือห้ามอยู่ครับผม ห้ามจับปลาจับ ทุกชนิดครับผม เช่นปลาพวกปลาปลาไหล พวกกบพวกอะไร พวกเต่าพวกอะไรก็อยู่ในนี้ เราก็ได้จับมาก็ได้ปล่อยไว้ในนี้คืนครับ พวกเต่าอะไรก็มีเยอะ ส่วนปลาก็อยู่ครึ่งต่อครึ่งครับผม ดูครับก็มีปลาอยู่เยอะครับผม เมื่อวานไม่ได้จับเอาทั้งหมดนะครับ จับเอาแค่พอได้ แต่ก็ได้เยอะพอสมควรครับผม ส่วนที่เหลือก็เลยเก็บไว้ก่อนครับผม เพื่อ ไว้ให้มันมี ลูกมีหลานต่อปีหน้าครับผม